วันนี้ผมก็จะมาสอนลง Theme ไลน์ส่วนเสริมของเวอร์ชันใหม่นะครับ โดยเวอร์ชันใหม่ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาคือการสามารถเราเราสามารถเปลี่ยน Theme ของไลน์ได้ถึงสาม Theme นะครับ ซึ่งเวอร์ชันเก่าเราเปลี่ยนได้แค่ Theme เดียวนะครับ ก็ข้อดีคือเราสามารถโหลด Theme ที่เราชอบมาได้ทีละสาม Theme เลยนะครับ ก็โหลดมาจากเว็บไซต์พวกนี้นะครับ ก็เลือก Theme ที่เราชอบลงมา เราโหลดมาก็จะได้ไฟล์แบบนี้นะครับ แล้วก็แค่คลิกขวาแล้วก็แตกไฟล์ พอแตกเสร็จ ก็จะได้โฟลเดอร์แบบนี้มานะครับ เราก็เข้าไปที่เชื่อมต่อ เอ่อ อย่างของผมก็จะเป็น iPod นะครับ ก็เชื่อมต่อกับ iFunbox แล้วก็แอปพลิเคชันของผู้ใช้ทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ Line Library Application Support นะครับ แล้วก็ Theme Packages โดยเวอร์ชันเก่านะครับ เวลาเราเข้ามาก็จะเจอแค่โฟลเดอร์เดียวนะครับ อย่างที่บอกคือเราสามารถเปลี่ยนได้ถึงสามอันแล้วนะครับ สามอันเพิ่มเติมมาก็จะเป็นสามโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็เลือกมาอันหนึ่ง เลือกโฟลเดอร์แรกของของอันแรกมานะครับ แล้วก็ Theme โฟลเดอร์ที่เราโหลดเสร็จมาแล้วนะครับ ก็ลากเข้ามาได้เลยครับ แล้วก็พออยากลงอันที่สองนะครับ ก็ให้ delete อันนี้ทิ้งไปนะครับ แล้วก็ไปแตกไฟล์ของอันที่สองอย่างอันนี้ก็เป็น Onepiece นะครับ พอแตกเสร็จ เราก็ เอ่อ เราก็เลือกไปที่โฟลเดอร์ที่สองก็ได้นะครับ หรือจะเป็นสามก็ได้นะครับ อย่างถ้าเราอยากได้อันที่สองก็เลือกอันโฟลเดอร์ที่สองไปนะครับ แล้วก็ไอ้โฟลเดอร์ที่เราแตกอันที่สองของ Onepiece ก็เอามาลงตรงนี้ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากได้เพิ่มอีกเป็นอันที่สามนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ เข้ามาตรงนี้ก็เป็น Conan นะครับ แตกไฟล์ แตกเสร็จก็จะได้โฟลเดอร์ Conan มานะครับอ้อเราต้อง delete ของ Onepiece ก่อนทิ้งก่อนเลยนะครับ ส่วนของที่ Conan ที่ได้มานะครับ ก็ลากเข้ามาในโฟลเดอร์ที่สามครับ สามารถเปลี่ยน Theme ไลน์ได้แบบนี้ก็เป็นข้อดีมากนะครับ เพราะว่า เวอร์ชันเก่านี้ถ้าเราอยากได้อันใหม่เราก็ต้องไป ดาวน์โหลดใหม่ แล้วก็เปิด iFunbox มาทำให้มันยุ่งยากนะครับ อันนี้ก็ทีละสามอันไปเลยนะครับ ขอบคุณครับ